大家好 สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ วันนี้เราชื่อจะมาสอนเรื่อง บทสนทนานะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เราชื่อจะอ่านประโยคแรกให้ฟังก่อนนะครับ 这是什么？这是什么？นี่คืออะไร เจ้อแปลว่านี่นะครับ เจ้อ นี่ ต่อมาชื่อนะครับ ชื่อ คือ ชื่อแปลว่า เป็น และคือนะครับ ต่อมา什么แปลว่าอะไรนะครับ อ่านตามเราชื่ออีกรอบนึงนะครับ这是什么นี่คืออะไร โอเคครับ ต่อมามาเรียนประโยคต่อไปกันนะครับ这是床这是床这ก็เหมือนเดิมนะครับ这คือนี่ ต่อมาชื่อนะครับ ชื่อก็แปลว่าคือ ต่อมาคำนี้ครับฉวง แปลว่าเตียงนะครับ นี่ครับเตียงฉวง แปลว่าเตียง อ่านตามเราชื่ออีกรอบนึงนะครับ这是床นี่คือเตียง สมมติว่าเราจะพูดว่านี่คือปากกา ก็คือปากกาคือปี อันนี้คือปากกานะครับ ปี แปลว่าปากกา เราก็จะพูดว่าเจ้อชื่อปี นี่คือปากกานะครับ ก็จะเป็นใช้กับคำนามนะครับ เจ้อชื่อแล้วก็ตามด้วยคำนาม คนสัตว์สิ่งของ โอเคครับ เรามาดูสไลด์ต่อไปกันนะครับ那是什么那是什么แปลว่านั่นคืออะไรนะครับ หน้าก็แปลว่านั่นนะครับ ส่วนชื่อก็แปลว่าคือเหมือนเดิมครับ什么ก็คืออะไรนะครับ อ่านตามเราชื่ออีกรอบนึงนะครับ那是什么นั่นคืออะไร ประโยคต่อไปนะครับ那是书包那是书包นั่นคือกระเป๋าหนังสือนะครับชูเปาอ่านว่าแปลว่ากระเป๋าหนังสือนะครับชูแปลว่าหนังสือนะครับชูตัวนี้แปลว่าหนังสือชูแปลว่าหนังสือเปาแปลว่ากระเป๋านะครับรวมกันเป็นชูเปากระเป๋าหนังสือนะครับอ่านตามเราช่วยอีกรอบนึงนะครับ那是书包นั่นคือกระเป๋าหนังสือโอเคครับเรามาเรียนกันอีกรอบนึงนะครับประโยคที่หนึ่งนะครับ这是什么这是什么นี่คืออะไร这แปลว่านี่นะครับชื่อแปลว่าคือ什么แปลว่าอะไรนะครับนักเรียนอ่านตามครูอีกรอบนึงนะครับ这是什么นี่คืออะไรประโยคต่อมานะครับ这是床这是床นี่คือเตียง这ก็แปลว่านี่เหมือนเดิมครับชื่อก็แปลว่าคือส่วนตัวนี้ฉวงแปลว่าเตียงนะครับฉวงแปลว่าเตียงนักเรียนอ่านตามเราชื่ออีกรอบนึงนะครับ这是床นี่คือเตียงเรามาเรียนประโยคที่3กันนะครับ那是什么那是什么นั่นคืออะไรหน้าตัวนี้แปลว่านั่นนะครับ เจ้อแปลว่านี่ หน้า แปลว่านั่นนะครับ นี่กับนั่น 什么ก็คืออะไรนะครับ นักเรียนอ่านตามเราชื่ออีกรอบนึงนะครับ那是什么那是什么นั่นคืออะไร คนนี้ก็จะตอบนะครับ那是书包那是书包นั่นคือกระเป๋าหนังสือ ชูเปานะครับ แปลว่ากระเป๋าหนังสือนะครับ ชูเปากระเป๋าหนังสือนะครับ นักเรียนอ่านตามเราชื่ออีกรอบนึงนะครับ那是书包นั่นคือกระเป๋าหนังสือโอเคครับ เดี๋ยวมาอ่านพร้อมเราซื้ออีกรอบนึงนะครับ แล้วเราชื่อจะบอกการบ้านนะครับ ประโยคที่1这是什么นี่คืออะไร ประโยคที่2นะครับ这是床นี่คือเตียงประโยคที่3นะครับ那是什么นั่นคืออะไร ประโยคที่4นะครับ那是书包นั่นคือกระเป๋าหนังสือโอเคครับ นักเรียนน่าจะได้คำศัพท์กันหมดแล้วนะครับ เพราะว่าประโยคนี้มันไม่ค่อยยากนะครับ ต่อมาก็เป็นการบ้านนะครับ ให้นักเรียนเติมคำตอบเป็นภาษาไทยให้ถูกต้องนะครับ คำที่1ก็คือเจ้อคืออะไร หน้าคืออะไร ชื่อคืออะไร เฉินเมอคืออะไร ฉวงคืออะไร ชูเปาคืออะไร ให้นักเรียนเขียนคำภาษาไทยลงไปในช่องว่างที่เราชื่อเป็นไว้ให้นะครับ แล้วก็เขียนใส่กระดาษนะครับ แล้วก็เอามาส่งใต้โพสต์ที่ Facebook เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เขียนชื่อเลขที่ห้องให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ